ก่อนเลยคนก่อนเลย
เอาในเลสหน่อยในเลสหน่อย ตาย
มาทำเหี้ยอะไร
กับมันเลย
อะไรนะมี S L T L B L
T L
X9 ตายตรงไหนปะวะ
แดงปะ
ไม่รู้ว่าX9ตายไหน
กูเห็นตรงแดง
กี่ตัว
กินสามเติมเยอะดัก
สองชั้นใต้หนึ่ง
เหลือสองแล้ว
วิ่ง
ตาย
ดูโรงพยาบาลแล้ว
พีดีมีปะ
แล้ว
หลังตรงไหนครับ
ตรงโรงพยาบาลสองชั้นแล้วก็
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
หลัง
ได้เลย ดูดิไปดูดิ ยังมี
ไม่ได้เว้ย
แบ่งกันพี่แบ่งกัน
เอ้ยเหี้ย
มันจะมาเก็บ
ไป
มึงตายเหรอเนี่ย
ตาย
เดี๋ยวยิงให้ต้นไม้
ห้องเล็กพีดีมี
ไอพี
ไปสี่
แคนนอนยิงวะ
ได้ไหม
กูบอกเลย
เขียว
ไอ้หินสอง
เหี้ยมัน
นี่
หินสองเกิดอีกหนึ่ง
แบบหก
บอกแล้วว่า
ตายป่ะ
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว
บ้านเรา
สองตัวมั้ง
ขึ้นแล้ว
ได้เลย
คนนึง
ทราบ
สอง
ตายหนึ่ง ตกไป
มาเก็ต3ตัวครับมาเก็ต3
เพื่อน
เอ็ม
หินจบ
ลองโพสป่านะลองโพสป่านะ
หินสอง
โอ้ยเกี่ยว
ให้ลงมาหน่อยดิเซิร์ฟ5
ยัดเลยสอง
ไอ้เซิร์ฟ28นะ
ไม่เห็น
เฮ้ยเกี่ยว
สองหน่อยหัวอีกตัว
เดี๋ยวเชื่อก่อน
เข้าโรงพยาบาลไปอีกตัวนึง
ของ
ชั้นทอน
เยอะชิบหาย
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่มา
เจอ
ดีครับขึ้นพีดีใจโซน
ผมยิงกันแล้วผมทิ้งก่อนเลย
อะไรเนี่ยปืนไก่
ไม่รู้ว่าผม วิ่งเคลียร์ก่อนเลย